สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ อ่ะพบเจอกันครับเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานนี้รัฐบาลประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อย อาชุดจับคู่นะครับหลังรัฐบาลประกาศผล แอดวิไลก็ได้สรุป ตัวเลขแนวทางสำนักที่เข่า ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันไป นะครับ อามาเช้านี้นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางมา สอง สาม สำนัก ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับงวดนี้ หนึ่งกันยายน คลิปนี้นะครับแอดวิไลจะขอสรุปตัวเลขแนวทาง นะครับก็คือ อ่าเลขวิ่งสำนักที่เข่า ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามก่อน อ่าคลิปต่อไปจะเป็นชุด อ่าเลขเกิดงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อไป นะครับเสาร์นี้เอาง่ายๆมาสรุป อ่าเลขวิ่งสำนักที่เขา ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เบิ่งเป็นบรรทัดฐานในงวดต่อไปนะครับ อ่าสำหรับเลขวิ่งงวดนี้ถือว่าบ่เข้าหลายนะครับ อ่าเช็คเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ครับแม่บ้านเข้าแค่เก้าสำนัก แต่ว่าเลขชุดจับคู่เข่าหลายพอสมควรนะครับก็คือ อ่าชุดจับคู่เข่าเก้าสำนักนะครับ แอดวิไลได้สรุปไปแล้ว ครับเสาร์นี้ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ เอามาเบิ่ง เลขวิ่ง นะครับสำนักที่เข่าเมื่อวานนี้ อ่าก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจอีกรอบหนึ่ง กับ เอฟ ซี นะครับที่โชคที่หมานไปเมื่อวานนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า นะครับรางวัลเลขท้าย สองตัวนะครับ หก สามนะครับหก สาม อ่าก็ขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งสำหรับผู้โชคผู้หมาน ครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าโอ้ยน่าเสียดายคุณพ่อวิไลเอ้ยนะครับบางท่านก็ หกสามก็ซื้อตั้งแต่บนบ่ลงล่างนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็คือว่านะครับ มีบนล่างนะครับให้พิจารณาเอา นะครับ ครับบ่ว่ากันนะครับถือว่าดวงคนเฮากับมาบ่พร้อมกันนะครับ อ่างวดนี้ติดตามกันใหม่เอาใหม่นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเพราะมาลุ้นกันนะครับต่อ นะครับ อ่า ถือว่าเป็นให้กำลังแรงใจกันนะครับดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันนะครับ ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับมาเบิงสรุปเลขวิ่งสำนักที่เข้ากันก่อนนะครับเสาร์นี้ อ่าแม่บ้านประเทศยังนอตุ้งงุบตุ้งงุบเนี่ย เฮ็ดยังนอมัน
เก็บนมใหม่ตัวเนาะ
ฮะ โอ้เขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดนี่
เคี่ยนหน่อไม้
เคียนเคียนนี่หมายความว่า
เฮ็ดหยังซั่นเฮ็ดเป็นเป็นเป็นเส้นไหม
เฮ็ดให้มันเป็นเส้นแต่ว่าคนอีสานเอิ้นว่าเคียน
แม่น
โอ้ เออ สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดเมนูหยังนี่
ซุป
ซุปหน่อไม้ โอ้
ซุปหมกไปซั่นน่ะเนาะ
ถืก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 หกสองไปขึ้นเงินใส่ล่ะหกสอง
หกสองกับหกสี่
เออเก็บใจอยู่บ่เศร้าติ
คิดว่าว่าได้ก็เก็บใจอยู่ว่าเศร้าหกสองกับหกสี่
ครับแม่บ้านเพิ่นซื้อหมู่บ้านนี่เพิ่นว่า
บนหกสี่เก้าสี่
อ่า
ล่างบัดหกสองสามสอง
ครับเพิ่นบ่เอาสามกับหกใส่กัน เอฟ ซี เพิ่นว่า สามบ่มาหลักหน่วยติ อ่า
ว่ามันสองสิมาหลักหน่วยเนาะ
อ่ามั่นใจคัก
แม่น
อ่า ตามกันต่อไป นะครับแม่บ้านเพิ่นถือหกสอง
กับหกสี่
กับหกสี่นะครับ เอฟ ซี ข้ามสามนะครับข้ามหกสาม หกสี่เอาหกสองเอา
ลูกสาวลูกสาวมาซื้อหาสามดิ
สบาเพิ่นซื้อหาสามนะครับ เอฟ ซี สบา อ่ะครับมาเบิ่งกันสรุปให้เบิ่งใช้เวลาบ่โดนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยว ตัวเลขที่ได้มาแล้วนะครับก็คือ ได้มาแล้วนะครับอนงลักษ์นะครับน้องแพรว่านะครับเจ๊สวนยางคนนอนทุ่ง ที่จะนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับได้มาแล้ว แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่ง งวด หนึ่งกันยายนเข้ามาสรุปเลขวิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันก่อนนะครับเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้ อ่ะครับสำนักแรกนะครับก็คือ อ่าคนนอนนานะครับตัวเลขของคนนอนนากับคนนอนทุ่ง อ่าคนละเจ้าเด้อ เอฟ ซี คนนอนนาบนอย่างเดียวนะครับเลขวิ่งมาหกนะครับบนแตกหกห้านะครับอ่าหกมานะครับนี่คือตัวเลขแนวทางของคนนอนนานะครับ ต่อไปสำนักที่สองนะครับอ่า ก็คือยังบ่พลาดนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับอ่อนนกรักได้มาแล้ว นะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับได้มาแล้วงวดนี้ก็ได้มาแล้ว ปรากฏว่า นะครับสามมานะครับอ่อนนงรัก จะเป็นเด่นล่างอย่างเดียวนะครับสามมา งวดนี้ได้มาแล้วเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวจะ อ่าลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ แตกหกสามนะครับ อ่าอนงลักนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีนะครับ ต่อไปครับสำนักที่สามคือเจสวนยางนะครับ อ่าวิ่งศูนย์กับหกแนวทางบนล่าง ปรากฏว่ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยหก บนหกห้าล่างหกสามนะครับ อ่าบนหกห้า ล่างหกสาม ปรากฏว่าไปบนไปล่างนะครับสำหรับ เลขวิ่งเจสวนยางนะครับ มาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกัน เบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้ครับต่อไป จะเป็นเลขดับแม่นิดกทม นะครับ หกสามไม่มีนะครับถือว่าเอาอยู่ นะครับ สำหรับเลขดับแม่นิดนะครับอ่าเว้ากันตรงๆก็คือถือว่าการันตีได้เลยตั้งแต่มาเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชค ดับล่างแม่นิดยังไม่หลุดนะครับเอาอยู่ตลอดนะครับ ชุดประหยัดต้นทุน ถ้าตัวเลขใดที่ส้นกับดับแม่นิดแอดวิไลบอกเลยว่า อย่าซื้อเสียดายตังค์นะครับหกสามเอาอยู่นะครับ ต่อไปครับน้องแพรวาเด่นบนล่าง นะครับเด่นบนล่างนะครับสองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ หกมาบนมาล่างนะครับนี่คือเด่น ของน้องแพรวาแน่นอนบอย เอฟ ซี แอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่แปดสิงหานะครับเบิ่งให้ดี สายวิ่งสายแลนสายลูดนะครับติดตามน้องแพรวาไว้ ต่อไปนะครับแนวทางคนมักเลขน่าเสียดายครับเทียนบอ เสียแต้มเดียวนะครับหกสี่นะครับเสียแต้มเดียวหกสี่ อ่า น่าเสียดายนะครับหกมาบนมาล่างนะครับแนวทางของคนมักเลข อ่าไม่มีหกห้านะครับเสียแต้มเดียว น่าเสียดายมากนะครับ ทำไมไม่เป็นหกห้านะครับเป็นหกสี่ นะครับแนวทางคนมักเลขนะครับต่อไป เด่นล่างแม่เกสร สูตรหนึ่งกับสูตรที่สองนะครับส้นกัน ส้นกันที่สอง แต่ว่าเลขเด่นของคุณแม่เกสรนะครับ อ่าสูตรที่หนึ่งได้แปด เก้าสอง สูตรที่สองได้หนึ่งสามห้าสอง อ่ามาสูตรที่สองนะครับสำหรับสูตรล่างนี่เป็นสองสูตร นะครับเป็นหกสาม นะครับมาอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าชนกันที่สองนะครับสองชนกัน แต่ตัวที่บ้านแน่ๆก็คือสามนะครับอ่ะที่ เออเป็นยังนอกบ้านนี่ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เออแอดวิไลกับเสือคือกินน้ำแล้วเนาะกินเขาเนาะ เอฟ ซี กิน อ่าเพิ่งกินเขาเพิ่งเสร็จนะครับ กินน้ำหน่อยลืมลืมกินน้ำปะ ฝ้าวมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ลืมกินน้ำเลยบอก ต่อไปครับเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ ชุดจับคู่เข่านะครับ เอฟ ซี สอสลับเงินพารวย หกห้าตรงๆแอดวิไลสรุปไปแล้วนะครับ แตกหกห้านะครับ แล้วก็เข่าตัวเน้นย้ำเลยนะครับสำหรับ เซียนสอสลับเงินพารวยชุดบนนะครับปรากฏว่าห้ามา นี่คือคลิปแรกที่นำเสนอนะครับเพราะว่าเพิ่นให้ชุดเด่นมาก่อน เด่นหนึ่งห้าเก้าปรากฏว่าห้ามานะครับแล้วก็ชุดจับคู่กับเข่าหกหานะครับ แอดวิได้สรุปให้เบิ่งไปแล้ว ต่อไปครับแนวทางของปู่โคราชนะครับสำนักสุดท้าย อาเลขแต่ล่างเงินล้านของปู่นะครับ น่าเสียดายครับ เอฟ ซี น่าเสียดายมองไหนนะครับ ก็คือปูว่าได้จับใส่กันนะครับเนี่ย มาคานบนทั้งสองตัวนี่ครับห้ามา หกมานี่ครับอ่า มาคานบนน้องกันนะครับ ที่ปูจับมาให้จะมีเฉพาะหกสองหกหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เด่นจะเป็นบนล่างนะครับแนวทางของปู นะครับหกสองมีบ่มีหกสาม เพราะว่าเลขในแต่ล่างบ่มีสามถ้าบ่หั่นนะครับก็ถือว่าไม่บนก็ล่างเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าห้ากับหกนี่มาเต็มๆนะครับ เอฟ ซี อ่าหกมาห้ามานะครับ นี่คืออ่าเลขวิ่งเลขเด่นสำนักที่เขางวดนี้เขาหน่อยนะครับเก้าสำนัก อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าเลขวิ่งเลขเด่นนะครับที่เขานะครับ เก้าสำนักทุกงวดนะครับจะเกือบยี่สิบสำนักอ่ะ อ่าขออภัยนะครับ เขาเกือบยี่สิบสำนักทุกงวดนะครับ แต่ว่าชุดจับคู่เข่าหลายนะครับ เอฟ ซี หมู่ว่านนี้แอดวิไลสรุปไปแล้วนะครับเนี่ย ของแอดวิไลนี่ก็เข่าบนเข่าล่างเลยนะครับชุด อ่าชุดบนหกห้านะครับมีหอดหกสามนะครับนี่ แต่สรุปไปแล้วนะครับ เอฟ ซี สรุปให้เบิ้งไปแล้วหมู่ว่านนี้อันนี้เป็นชุดล่างหกสาม แนวทางของแอดวิไลแตกบนล่างนะครับเมื่อวานนี้ อาสรุปให้ติดตามกันไปแล้วนะครับคลิปนี้จากลากันไปให้ เอฟ ซี ทางช่องยูดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ